สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับ vagunniachannel ในเกม Resident Evil สอง กันต่อนะครับ โอเคก็เราจะไปส่วนของ Claire B กันต่อจาก part ที่แล้วเลยที่เราจบของ Leon A แล้วนะครับผมนะ โอเค อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมจำได้ป่ะที่ตอนที่ part ที่แล้วที่ผมบอกว่าไอ้คอมพิวเตอร์ที่ผมไม่สามารถจำ password ได้อะที่จริงอ่ะมันผมไปจำอีกของอันนึงนะครับผมอันนั้นอ่ะมันเป็นของภาคแรกมั้งอันเนี้ยคือที่กดคอมพิวเตอร์อ่ะเราต้องกดพิมพ์คำว่า guest คือแบบแขกรับเชิญ G U E S T นะครับผมนะนั่นแหละจะทำให้ตัวเราใช้สแกนลายนิ้วมือได้แล้วก็จะไปเปิดห้องนั้นได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องไปเล่นในส่วนของ Claire B แล้วก็มาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะซึ่งผมไม่ได้ทำตรงนั้นก็ขออภัยจริงนะฮะโอเคเพื่อการเสียเวลาเราไปเล่นในส่วนของ Claire B กัน ซึ่งในส่วนของ Claire B เนี่ยผมขอบอกก่อนนะครับว่ามันจะยากตรงที่ มันจะมีไทแลนด์
In the midst, midst of the T-virus outbreak in Raccoon City,
มันจะมีไทแลนด์โผล่มาด้วยหรือมิสเตอร์จีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ อ่าก็จะ มีบาง
Leon Kennedy succeeded in escaping from the city
บางครั้งบางคราวที่ จะเจอกับดรวิล เลียมในร่าง
following his encounter with one of the only other survivors.
ของ ไทแลนด์ด้วยนะครับ ผม โอเคก็จะเป็นในเรื่องของแคร์แล้วนะผมแคร์ก็ขับมอไซค์มาเมืองแรคคูนซิตี้เหมือนกัน แต่มาคนละส่วนนะครับอืมมาคนแบบแบบ แบบทางตะวันออกกับตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยอ่าเหมือนแบบลีออนมาทางตะวันออกแคร์มาทางตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้พบกันระหว่างขับรถนะอะไรอย่างงี้ แคร์ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบนะแต่พอมา
I'm finally here.
พอภาคอะไรนะ Resident Evil Revelation สอง เนี่ยทำแคร์ซะไม่มีเสน่ห์เท่าไหร่เลยแต่แคร์ในภาค ในภาค Code Veronica เนี่ย เป็นกับภาคนี้เป็นภาคที่แบบ ยังเป็นสาวๆวัยรุ่นอยู่อ่ะคือแบบน่ารักอ่ะ ยิ่งตอนที่มันทำภาพสวยเนี่ยโหย สเปคเลยแหละ
Guy's a maniac. Why'd he bite me?
ผมก็เสียอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าผมจะเล่นได้ดีแค่ไหนเพราะว่าภาคนี้จะมีเจ้ามิสเตอร์จีตามตูดมาหมายถึงแบบตามล่าเรานะฮะ
Hello?
สวัสดีค่ะ
Is anyone here?
มีใครอยู่ไหมคะ
Hello?
ฮัลโหล อืม ไออ่ะ
Uh, hello?
ฮัลโหล อะไรฉันกำลังกินข้าวอยู่ โอ้โอ เอ่อ
Look,
เอ่อฟังนะ
I'm sorry I bothered you, okay?
ฉันต้องขอโทษจริงๆฉันเผลอมา
Just don't come any closer.
รบกวนที่คุณกำลังกิน ข้าวอยู่ใช่ไหม
Are you listening?
คุณฟังอยู่หรือเปล่า
Ah.
แต่เจ็บนะฮะ เออขอกินด้วยคนดี แค่ไม่เคยเห็นซอมบี้มาก่อนนะฮะผมก็ต้องงงงังเหมือนกันแหละฮะ แล้วก็ได้เจอกับลีออนนั่นเอง
Wait!
เดี๋ยวอย่ายิง
Don't shoot!
Get down!
หมอบลงก่อนอย่าเพิ่งคุยนี่อืมกระตุกทันที
We can't stay out here. Head to the police station.
เราไม่ เราอยู่นี่ ไม่ได้ละ
It'll be a lot safer.
เราต้องไปสถานีตำรวจไปไปด้วยกันนี่
There!
นั่นไงขึ้นรถอีกรอบหนึ่ง again มาฉันฝึกมาใหม่แล้วแค่
Okay.
ตอนครั้งแรกนั่นฉันยังเป็นตำรวจมือใหม่อยู่ตอนนี้ฉันประสบการณ์โชกโชนจากการที่เล่น part ที่แล้ว <laughs> แผลฮะ
What's going on?
ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I arrived in town and the whole place went insane.
Great! The radio's out.
เวนเอ้ย
You're a cop, right?
วิทยุเสียอีกคุณเป็นตำรวจใช่ไหมเนี่ยใช่
Yeah,
แล้ว
first day on the job. Great, huh?
นี่เป็นงานครั้งแรกของฉัน เลย
Name's Leon Kennedy. Nice to meet you.
ฉันคือลีออนขี้เกียจ แนะนำแล้วเนี่ยครั้งที่สองแล้ว
Mine's Claire. It's Claire. Claire Redfield.
ฉันคือแคฉันแคร์เรดฟิลมาตามหาพี่ฉันก็บอกอีกรอบแล้วเหมือนกันนะเนี่ยอืม
I came to find my brother, Chris.
<laughs>
Hey, hey,
เฮ้ เฮ้แล้วมันเป็นต้อง
could you open the glove box?
กระตุกมีกระตุกครับอ่าได้ได้เปิดเปิด
Sure. There's a gun inside.
Better take it with you.
ชอบปืนนี้มากกว่าแฮะไอ้ปืนกู
No!
อ้าวชิบหายมันมีเจ้าของอ่ะไม่บอกโทษซึ่งดูจากยูนิฟอร์มน่าจะเป็นนักโทษมากกว่าไม่ได้ใช่ตำรวจหรอกอืม
You okay?
You okay?
Still in one piece.
อืมยังครบสามสิบสองส่วน <laughs> ถ้าไม่รีบออกจะไม่ครบสามสองแล้วนะจ๊ะเร็วๆ
That maniac's gonna ram us! Run!
อุ้ยเกือบแล้วเส้นยาแดงผ่าแปดตูมเลยทีเดียวอ้าโอ้ย
Claire!
Leon!
I'm okay. Head to the station. I'll meet you there.
ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวนัดไปเจอกันที่สถานีตำรวจนะครับผมนี่ถ้าเราเล่นแคร์เราก็จะมาเห็นฉากแคร์ยืนอย่างเงี้ยแหละเอาละก็จะเป็นการ
Okay.
survival เวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันคุณต้องรอดจากคืนนี้ไปให้ได้คุณจะได้รู้ฉากจบที่แท้จริงอ้าเอออย่าตกเฮ้ออืมโอ้ชิบหายแล้วอ่าวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมโอ้ไม่มีกระสุนอะไรเลยอ่าวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม <laughs> ไม่ไม่ได้แอมหรอกเออผ่านแล้วจ้าเออไปแล้วจ้า เยี่ยมมากกระสุน สิบห้านัด แต่เราจะไม่มีกระเป๋า เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย โอ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรเหรอเฮ้ยมันต้องมีตรงไหนหลุด มันต้องมีสักที่หนึ่ง ตึงตึง ตรงนี้เปล่าวะ เอ้ยหลบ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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ได้แหละได้แหละแล้วข้าจะวิ่งทางนี้เออไอผีผู้หญิงมานี่เลย เร็วเร็วเร็ว เอ้ยอุ้ยเกือบ นี่แหละฮะสาเหตุที่ทำไมฮอมันเกิดไฟไหม้เนี่ยแหละ
Hey! Get over here!
เฮ้ ทางนี้
I can't set her down. I'll drop you a rope ladder. Grab onto it. Come on.
เอาโยนเชือกมาให้บันไดลิงแต่ว่ามีซอมบี้มา
Get off me!
ไปพ้นนะเฟ้ย
Stay back! Don't come any closer!
เนี่ยแล้วไอ้นี่ก็ยิง
Stay back!
แล้วมันยิงท่าไหนไปโดนในคนขับเครื่องบินก็ไม่รู้เนี่ยปืนเสยขึ้นไปโดนข้างบนเออเออ โอ้ย นักแคร์มันไม่บอกเลยนะ ว่าแบบมีซอมบี้อยู่ เนี่ยนะครับสาเหตุที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์พัง เอ๊ะมีวาล์วอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ๋อไม่มี ตื้อตื้อ โอ้ สมุนไพรไว้ใจฉันเก็บมาหนึ่งอัน เอ่อเดี๋ยวนะ เอ้ยได้ อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกมาทางนี้ก่อน ฮึบเก็บมา เดี๋ยวนะ รู้สึกจะมีอ่านั่นแหละเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน แล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนั้นมาอีกรอบหนึ่งเราจะไปห้องเซฟแล้วไปปลดบันไดมา ตึกตึงตึก ตึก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 ตึง เพราะไปข้างล่างก็เจอกับไอ้นั่น โคตรซอมบี้มันเยอะแล้วปืนแค่นี้เอาไม่อยู่ฮะ อืม ทางนี้แหละ ต้องเตรียม ปืนไว้ก่อน ชิบหาย โอเค Licker เอาละ ได้หมึก save อีกแล้ว แต่เรายังไม่ save นะฮะ Secretary Diary เอ่อ อะไรมีการบันทึกไว้แต่ผมไม่อ่านฮะ <laughs> โอเค เอากระสุนมา ดีมากจอร์ด เก็บมีดไปครับ ผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องมีด โอ้ Rocket Launcher แบบ Infinity ถ้าเล่นทีนี่กลายเป็นเกมขี้ๆไปเลยนะฮะเนี่ย แต่เราเล่นแค่อย่างนี้เราต้องไม่เล่น ไว้เล่นแบบช่วงที่แบบเล่นนอกรอบแล้วกัน เล่นเอาหนุก อืม ตอนนี้เราต้องหาปืนหนักก่อน โอเค เป็นซอมบี้นะ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปลดล็อกบันไดมา บันไดฉุกเฉินฮะ อ่า ตุก ตุก โอ้ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย มึงจะถึกไปไหนเออ มาสิ เออ อืม อืม เอ้ยอ่าเออ ยังไม่ตายลูก อืม อืม อือ ตรงนั้นมันมีของครับ เออ เอ้ย ไอ้ ไอ้บ้าเอ้ย จู่โจมมาเตะนี่ ดาวซันโว อือ เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห อ้าว กัดหลังอีก อืมโหกะจะรีบไป เพราะว่าตรงนี้ผมอ่ะ ผมกะว่าจะกะจะรีบไปเลยไง อ๋อ โอเค มา ตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นละ เราฆ่าซอมบี้ได้สอง ตรงนี้ก็ปล่อยปล่อยมันไปแล้วกัน ประหยัดกระสุนนิดนึง ตึง อันนี้น่าจะล็อกมั้ง ล็อกป่ะ โอเค ล็อกจากข้างใน Grenade Launcher ดีมาก ของสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ประตูล็อกต้องใช้คีย์การ์ด ซึ่งรู้สึกว่าคีย์การ์ดมันจะ อืม ติ้งติ้ง ปึ๊บ มันใช้มันล็อกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ไว้ครับ ยังคิดอยู่เลยว่าห้องนี้มันก็ล็อกป่ะ อ่าล็อก โอเค ก็ต้องขึ้นไปใหม่คือผมจำในเรื่องของแคร์บีไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องไปตรงช่วงไหนบ้าง ได้กุญแจมาแล้วก็เดี๋ยวลองไปตรงนั้นอีกทีนึง ถ้าไม่ได้งั้นแสดงว่าเราก็ต้องลงบันไดครับ ลงบันไดแล้วเข้าทางด้านหลังอีกทางหนึ่ง เราต้องไปสำรวจให้ทั่วครับ จึ๊บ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  ไหนได้ไหมโอเคทุกอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมด แสดงงั้นเราต้องไปทางโน้น โอ้โหเสียง เองไม่มีทางถึงข้าหรอกเฟ้ย อือ อยู่ไกลอยู่ไกล ตึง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  เอาพกไว้ก่อนดีกว่า ในกรณีฉุกเฉินฉุกเฉิน ไม่ได้ไม่ได้แดกหรอกลิกเกอร์ เอาล่ะเราต้องไปทางนี้ ลงทางนี้ครับ อืม ชึบชึบชึบ เอาแล้วนะตรงนี้จะมีซอมบี้เยอะ นี่ไงที่หมุนวาล์ว ฟีฟ เออเออเออเอ้ยอาจจะให้ เอ้ยเออ โดนผู้หญิงซ้ำเติม เออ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  เดี๋ยว รีโหลดกระสุน เอ้ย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  เออยังยังยังไม่ต้องลุกยังไม่ต้องลุกยังไม่ถึงเวลาให้ลุก เก็บกระสุนมา ไม่รู้รหัสจำไม่ได้ครับ มั่วมั่วมั่ววะ เลี้ยวทางนี้สิ จำได้ว่ามีตัวหนึ่งอืม กำลังคิดอยู่จะไปยังไงหลบมันยังไงดี สงสัยต้องมีแต่ลุย อ่า หมึกเสพโอ้โหไม่ต้องการเว้ย ผมกำลังคิดอยู่นะว่าตรงนั้นอ่ะมันจะเยอะเปล่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย น่าจะเยอะนะ อู้ ถอยก่อน <laughs> อู้เลยอู้เลย เดี๋ยวกลับไปใหม่กลับไปใหม่ปล่อยมาไอ้ตัวเนี้ย มา อืมไปแล้วเออ อืม รีบเก็บให้ไวแล้วหนีเก็บแล้วหนี หนีแล้วจ้า ดูตูดงอนงามของเจ๊แคร์ไปนะเจ๊ แกรก อืม ไม่มีเลยเหรอเฮ้ย แปลกว่ะ ไม่เจอ Licker เลยเหรอ อ่าล็อก รู้สึกอันนี้อ่า อันนี้เดี๋ยวกันนะอันเนี้ย โอเคอันนี้ได้กำลังนึกก่อน มันต้องพลาดอะไรมั่งไหม อู้ อ่า เออเรา เราอยู่ อย่าเข้ามา ลงมาหาเตี่ยแล้ว ลงมาหาเตี่ยเหรอ อุตส่าห์คุยกันดีๆแล้วว่าอย่าลงมา ดูเด้ อือหือไอห้องนั้นอยู่โน้น เรามาเพื่อแค่เนี้ย ตอนนี้เรายังเก็บไม่ได้ โอเคงั้นผสมอันนี้ก่อนก็ได้ ได้เป็นยาชั้นดี ได้ยาชั้นดีมาหนึ่งอันแล้ว ขอเช็คอีกทีหนึ่ง อ่าไม่ได้นะครับอืม โอเค ก็ให้รู้ว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ ห้องนั้นก็ต้องอิเล็กทรอนิกส์ เราต้องรีบเข้ากลับไปที่เดิม จ้าเอ๋ไม่โดนหรอกจ้ะ อุ้ยดักซะรอหน้าประตูเลย ไปแล้วไม่ได้แอมคนสวยหรอกจ้ะ อันนี้ก็น่าจะล็อกอ่าโอเค แล้วก็ต้องไปดับเพลิงอืม ชึบ อืม กาจ๋าอย่าทำฉัน วิ่งให้ไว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  ไม่ได้แอม เฮ้ย เอาละมาดับไฟกันหน่อยดีกว่า อืม ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง บิดทีโยกที <laughs> เออรู้สึกว่าเครื่องในฮอจะมีกระสุนอยู่สินะเท่าที่จำได้ ตอนลีออนไม่ได้สำรวจนะครับ ไม่รู้ว่ามีป่ะนะ อ่าอ๋อโอ้แจ๋วเลย อาชิบหายแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมิสเตอร์จีของเรา ไอฮอมันส่งมาแล้ว ฟี มาแล้วครับ มิสเตอร์จี เป็นญาติกับมิสเตอร์ดีป่ะเนี่ย เตรียมพร้อม ไม่รู้ว่าหนีได้ป่ะนะผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมเล่นในการเล่นๆคือแบบ แบบเราต้องยิงแบบจนกว่ามันจะล้มหรอมั้งหรือเปล่า ไม่รู้อะ มึงมาเลยมึงมาโอ้ <laughs> ไม่น่าพูดเลย โอ้ยตบทีหน้าหงาย อย่าบอกมันบุกมา โอ้ย โอ้ยในห้องนี้มันไม่มาหรอครับมันเป็นห้องเหมือนห้องเซฟ โอเคเก็บนี่ไป เก็บนี่ไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะก็ขอไปสำรวจ ตรงนี้หน่อย ไม่รู้ว่าเจอกับมันไหมนะ ถ้าเจอนี่ ไม่น่าเจอ มั้ง อย่านะ โอ้ยตกใจ อ่าอีกหูตกใจอีกรอบหนึ่งอืมแต่เรายังทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่มีระเบิด ต้องมีระเบิด ซี โฟร์ ไปวางนะฮะตรงห้องนั้น และห้องนี้รู้สึกว่าลิกเกอร์เนี่ยแหละจะลงมา อืม อันนี้เป็นที่ใส่เพชร โอเคได้การ์ด ไปละ โอ้โห อืม แล้วกูจะยิงทำไมวะเออกำลังงงกับตัวเองอยู่นึกว่าแบบ มันตกมาเรารีบวิ่งเลยไง อ่าไอ้เน่จะมาวะ โอเคไม่มา ขอบคุณหลายนึกว่ามาอุ้ย อ่า โอเค อืม ทางโล่งๆนี้ไม่น่าจะมาเพราะว่าถ้ามามันจะมีเสียงเพลงนะฮะ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง โอ้เจ็บลิ้นปี่ อึช เรามีการ์ดแล้วบูการ์ดอ่า อันนี้ปลดล็อก นี่ก็ปลดล็อก โอเคข้างบนก็ปลดล็อก เดี๋ยวผมขอ save ก่อนแล้วกันแล้วก็ในส่วนนี้ผมจะจบ part นี้เพียงเท่านี้นะฮะอืม ชึบ จึ๊ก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  อ่าโอเคครับไม่ว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Resident Evil สอง ในส่วนของ Claire B ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับแล้วควรช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับให้เจ๊แคร์ไปพักก่อนนะรู้สึกเจ๊แคร์ปวดเอวมากโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย